ว่าถึงเมษา เมษากลับมาก็เลย
เมี่ยงปลาเด้อครับมื้อนี้ เมี่ยงปลากรอบทอด
เฮ้ย อันนึงมันไปไหนพี่ ฮะ อันนึงมันไปไหน
บ้านเราไม่ดี
ร้อนแดด
ใส่เกลือนิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่ม
เจ็บเงา
อันนี้พร้อมสำหรับลงกระทะแล้วนี่ เห็นไหม
โอ้
เห็นแล้ว
เด็ด เด็ด
เอานี่ก่อน หมดเลย
ร้อน
เอา เริ่มแบบนี้ สุดยอด ตัวนี้นะ ระวังกระเด็น โคตรหนักเนี่ย ที่เหลือเป็นไงบ้าง เพิ่งไปได้ซีเรียลกลับบ้านด้วย แล้ว